สวัสดีครับ Infinity RC นะครับ คลิปนี้มารีวิวรถแมคโครบังคับสเกลหนึ่งต่อสิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็น Kabolite นะครับ ใหม่ล่าสุด ก็จะใช้ในรหัส เค เก้าหกหนึ่ง นะครับ รุ่นแรกนะครับ ก็จะเป็น เค สามสามหก ตัวนี้นะครับ เป็น เค เก้าหกหนึ่ง เวอร์ชันใหม่นะครับ พร้อมมาด้วยออปชั่นพิเศษเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันนะครับ รถ เค เก้าหกหนึ่ง ตัวนี้นะครับ จะถูกอัปเกรดในเรื่องของระบบไฮดรอลิกนะครับ ที่ทำให้มีกำลังการขุดดินนะครับ การตักดิน แล้วก็กำลังการยกมากขึ้นนะครับ ตัวท่อหลังบูมนะครับ ก็จะเดินท่อใหม่นะครับ จะเดินท่อใหม่ทั้งเส้น ก็จะเป็นท่อเลสสวยงามนะครับ แข็งแรงแล้วก็ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นมีชุด accessory นะครับ สาม อย่างนะครับ ก็จะมี bucket นะครับ ตัวบุ้งกี hammer นะครับ หัวแยก แล้วก็ตัว ripper นะครับสำหรับขูดหิน รีโมทที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นรีโมทตัวใหม่นะครับ เป็น FlySky ตัวใหม่นะครับ ไฟตัว FlySky เอส ที แปด นะครับ รุ่นเก่านะครับ จะเป็น เอฟ เอส ไอ หก เอส นะครับ เป็นแบบ touch screen ตัวนี้ดีกว่านะครับ เอส ที แปด อุปกรณ์เพิ่มเติมภายในกล่องกันนะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์ที่ชาร์จนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ แบตเตอรี่นะครับ ขนาด หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ วัสดุที่ใช้ของตัวรถนะครับ เป็นตัวโลหะเหล็กตั้งคันนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่ากิโล อยู่ที่ สิบสอง กิโลนะครับ ช่วงล่างนะครับ ความยาวช่วงล่างอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปด เซนติเมตร อ่า สิบเก้า เซนติเมตรนะครับ ถ้าวัดความกว้างด้วยก็อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า เซนติเมตร เช่นกัน ตัวอาร์ม ตัวบูมนะครับ วัดโดยประมาณก็อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ความยาวของบูม detail รายละเอียดของตัวรถนะครับ ก็รุ่นนี้ทำมาดีมากนะครับ ก็เหมาะสมกับราคา สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวท่อนะครับเป็นท่อเลสนะครับ ท่อเลสชุดชุบโครเมียมนะครับ body ตัวรถนะครับ ก็จะแต่งตกแต่งสติกเกอร์ให้พร้อมนะครับ วิธีเล่นนะครับ ให้ใส่ถ่านที่รีโมทก่อนนะครับ รีโมทตัวนี้ จะใช้ถ่าน สอง เอ นะครับ สี่ก้อนด้านหลัง ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ กดปุ่ม power นะครับ จะใช้เป็นปุ่มนี้นะครับ กดค้างไว้แล้วก็หน้าจอก็จะ standby เป็นรูปรถขุดนะครับ ด้านในเมนูนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็น แบบเลื่อนนะครับ เป็นแบบหมุน ถ้าเราจะกดเข้าไปก็กด นี่นะครับ ก็จะมีโหมดให้เลือก เราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะครับ แล้วก็โหมดรถขุด นะครับ อันนี้ก็จะไม่มีอะไร เพราะเราไม่ได้ ตั้งค่าอะไรมากมายนะครับ เป็นแบบมิกไปแล้ว อันนี้โหมดทั่วไปนะครับ โหมดทั่วไปก็จะเป็นพวก endpoint servo นะครับ พวกนี้การตั้งค่าต่างๆ reverse นะครับ เหมือนรีโมททั่วไปเลย ก็เราจะให้กลับเป็นซ้ายซ้ายเป็นขวานะครับ ได้หมดเลย แต่ละช่อง endpoint นะครับ ตั้งค่า endpoint ต่างๆของชุด servo หรือว่าชุด speed ควบคุมต่างๆ อันนี้ตัว speed Arc Channel นะครับ การ mix แบบร่วมนะครับ อ่า แบตที่ใช้นะครับ ให้เสียบกับตัวรถด้านบน เปิดฝาหลังนะครับ ก็จะมีปลั๊กสีเหลืองๆนะครับ เสียบให้ตรงขั้ว นอนแบต นะครับ ให้ตัว โบนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ เพื่อง่ายต่อการถอดออกนะครับ อ่าลืมเปิด อ่า เปิดสวิตช์นะครับ ปุ่มนี้ รถก็จะสตาร์ท พร้อมที่จะทำงานนะครับ รถของเรานะครับก็จะเซต โหมดแบบ mix นะครับ ก็จะคือ mix แบบ ปั๊มแล้วก็ชุดวาล์วนะครับ โยกหนึ่งครั้งปั๊มก็จะทำงานหนึ่งครั้งนะครับ ปั๊มจะไม่ run หรือเปิดตลอดเวลา รถรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ รถจะ smooth มากขึ้นนะครับ ไม่เหมือนกับรุ่นก่อนๆ แต่นิดเดียวก็ไปแล้วนะครับ ทำให้การควบคุมสมจริงและก็ง่ายมากขึ้นนะครับ ตัวเดินนะครับ ใช้ตัวด้านบน เวลาใส่ชุด Attachment หรือว่าจะชุดบุ้งกีหรือว่าชุด Ripper นะครับ ให้มาดูตัวชุดปลดเร็วนะครับ ตัวนี้ ง่ายๆเลยคือเมื่อจะทำการเปลี่ยนบุ้งกีหรือหรือว่า Ripper หรือว่าหัวเจาะนะครับ ให้ใช้ มือนะครับ ง้างตัวนี้ลงมา นี่นะครับ แบบนี้ มันจะปิดขึ้นปิดลงได้ ง้างประมาณแค่นี้พอนะครับ เมื่อเราจะใส่ชุดปลดบุ้งกีนะครับ เข้ากับตัวบุ้งกี ก็ให้ค่อยๆตั้งบุ้งกีให้ตรงขนานกับตัวรถนะครับ แล้วก็ค่อยๆควบคุม ให้ตัว กระบอกบุ้งกีนะครับ หดเข้าสุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้ง ทิ่ม ตัวอาร์มนะครับ ลงมา ค่อยๆกดลงนะครับ เข้าหานิดนึง เข้าหาตัวนิดนึง ยกขึ้นหน่อย ต้องใช้ทักษะนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เมื่อบุ้งกี ใส่เข้ากับตัวปลดเร็วเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาดูตัวหมุดนะครับ หมุด แล้วก็ขดบุ้งกีเข้ามา นี่มันจะล็อก ของมันเองนะครับ จากที่ลองเล่นดูแล้วนะครับ รถรุ่นนี้ระบบไฮดรอลิกดีมากนะครับ เร็ว smooth ควบคุมได้ง่ายนะครับ โดยไม่ต้องตั้งค่าอะไรเยอะเหมือนรุ่นก่อนๆนะครับ ก็กำลังของไฮดรอลิกดีนะครับ ถือว่าแรงดีนะครับ ในเทป ชุดไฮดรอลิกนะครับ ถือว่าแรงนะครับเหมาะสมกับตัวรถ เมื่อจะทำการปลด เปลี่ยนชุดบุ้งกีใหม่นะครับให้ดึงหมุดตัวนี้ขึ้นนะครับ ใช้มือดึงขึ้นก็ได้ถ้าไม่ถนัด ครับ ปกติมันจะกดลงอยู่นะครับให้ดึงขึ้น พอดึงขึ้นแล้วนะครับมันก็จะปลดออกได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถใส่เป็นตัว ripper ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ตัว hammer กันดูกันนะครับ ตัว hammer นะครับ วิธีใส่ก็เหมือนเดิม ง้างลงหน่อย แล้วก็ดันกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็จะล็อก นะครับ เสียบปลั๊กนะครับให้เสียบฝั่งของใครของมันเลยนะครับฝั่งด้านใครด้านมันซ้ายก็ซ้ายขวาขวานะครับก็จะแยกไว้ โดยชัดเจนวิธีเสียบนะครับเราจะเห็น รูดำๆ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย เราจะเห็นรูดำๆแล้วก็ จะมีปุ่มเล็กๆดำๆนะครับ เสียบให้ตรงกัน แบบนี้ นี่นะครับ เสียบเหมือนกันสองฝั่งเลยนะครับก็จะมีสองสาย เมื่อเสียบปลั๊กฝั่งใครฝั่งมันไปที่เรียบร้อยนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นปลั๊กคู่ปลั๊กลายยาวไปที่ตัวรถนะครับ วิธีเล่น ชุดหัวเจาะนะครับ เราจะใช้ปุ่มด้านหลังรีโมทนะครับ เป็นปุ่มนี้นะครับ ปุ่มทางด้านซ้ายมือนะครับอยู่ด้านหลัง นี่นะครับ ให้ดูทางด้านซ้ายมือนะครับจะอยู่ด้านหลัง ปุ่มนี้ ไม่ได้ใช้งานนะครับใช้ปุ่มนี้ เวลาเล่นเข้ากับตัวรถให้ระวัง ระวังจะชนนะครับ นี่นะครับให้ระวัง จะชนไปที่ท่อ นะครับท่อยกบูมนะครับมันอาจจะทำให้เสียหายได้ ก็รถจริงก็เหมือนกันครับต้องระวัง แล้วก็กดนะครับ ดูใกล้ๆกันนะครับ จะเป็นหัวเจาะแบบไฟฟ้านะครับ เราเจาะสามารถเจาะได้จริง ถ้าเราจะทำการเก็บหัวเจาะนะครับ เก็บรถขณะที่มีหัวเจาะติดอยู่นะครับ เราก็ต้องค่อยๆขด เข้ามานะครับ ให้เข้าร่องด้านใต้ตัวรถ แต่ต้องระวัง ใต้ท้องให้ดีๆนะครับ ให้มันมุดไป ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าเราคิดว่าตัวปั๊มทำงานเร็วไปนะครับ ให้มาดู ตรงเมนูนี้นะครับ General Menu นะครับ ไปที่เมนู Endpoint นะครับ ตัวปั๊มนะครับ เราจะเซตอยู่ที่ช่อง ห้า เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ อ่า จะมี หนึ่ง กับ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ลด เก้าสิบ ลงมา อาจจะเป็น แปดสิบ ก็ได้นะครับ รถก็จะช้าลงมาระดับหนึ่งนะครับ ก็จะเล่นง่าย สุดท้ายเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันพร้อมๆกันดูนะครับ แบบ การทำงานจริง จะเห็นว่าเล่นง่ายมากนะครับ smooth มาก smooth กว่ารุ่นเดิมเยอะนะครับ วิธีปิดเปิดไฟส่องสว่างนะครับ ที่ตัวบูมแล้วก็ตัวหัวเก๋ง มาดูที่รีโมทนะครับ เราจะใช้ stick ตัวนี้นะครับ ตัวริมสุด นี่นะครับ ลูกค้าที่ต้องการสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ที่ขึ้นที่หน้าจอของท่านตอนนี้ ขอบคุณครับ